เราก็มาถึง จุดหนึ่ง ของ Uyuni แต่ก็ยังไม่ใช่ตัวทะเลเกลือนะคะ จะเป็นจุด ที่ มีทะเล แล้วก็ มีจุดที่มีบ่อน้ำร้อน เพราะว่าตรงนี้ณตรงนี้คือความสูง 4,000 กว่า เมตรจากระดับน้ำทะเล คุณอาจจะเห็นวิวด้านหลังนะคะ กับความเวิ้งว้าง สุดลูกหูลูกตา ลมจะแรงนิดนึงอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่แต่อยากจะให้ คุณดูบรรยากาศแล้วกัน เย็นมาก กับท้องฟ้าสีฟ้าเข้ม ตัดกับทิวเขา น้ำทะเลไม่ใช่น้ำทะเล น้ำ ซึ่งมีแร่ธาตุ แน่นอน สีเขียว สวยมากขออันนี้บอกเลยว่าสวยมาก งามมาก ยังกับสวงสวรรค์ อันนี้ไม่ได้เวอร์นะคะไม่สวยก็ไม่สวย จากที่เห็นสวยจริงๆยอมรับเลย และหนาว ทางนู้นนะคะลิบๆจะเห็นว่ามี นักท่องเที่ยวเต็มไปหมด เขากำลังแช่น้ำแร่กันอยู่เขา หนาวขนาดนี้เขาถอดเสื้อผ้า ลงแช่บ่อน้ำแร่กลางแจ้งกัน ซึ่งคงไม่ไหวอะ ไม่เอาทุกคนหนาวมาก เป็นอีกหนึ่งในความประทับใจนะคะ สำหรับการเดินทางอันแสนยากลำบากทริปนี้ ประทับใจมาก จะเป็นอีกสถานที่หนึ่ง ที่ ต้องจดจำไปอีกนานแสนนาน เดี๋ยวพ่อต้องขอตัวไปล้างเท้าก่อนเมื่อกี้ถูกลมพัด เท้าตกน้ำข้างหนึ่ง จะให้ดู เละค่ะ เดี๋ยวไปล้างเท้าก่อนนะคะเพราะตอนนี้หนาวมาก เดี๋ยวสักครู่เราคงจะได้ย้ายไปอีกจุดหนึ่งมีทั้งทะเลสาบสีแดงมีทั้งนกฟลามิงโกแล้วก็มีอะไรอีกหลายๆอย่าง รับรองว่า จะเอาคลิปมาฝากทุกคนค่ะ Oh my god.